ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู มีเกจิรูปหนึ่งซึ่งแก่งกล้า เรื่องวิชาเชี่ยวพระเวทวิเศษขลัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักผมอาจารย์ชาติ ราชครู มาพบมาเจอท่านเป็นประจำในคลิปนี้นะครับ เมื่อพบเจอกันแล้วผมก็มีหน้าที่จะต้องแนะนำสุดยอดวัตถุมงคล จากสุดยอดครูบาอาจารย์ผู้ทำการอธิษฐานจิต ปรกปลุกเสกเกิดอิทธิคุณอย่างแท้จริง วันนี้มีเกจิรูปหนึ่งซึ่งแก่งกล้า เรื่องวิชาเชี่ยวพระเวทวิเศษขลังมาแนะนำมาประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับรู้รับทราบกัน พระเกจิรูปนี้อ่าหลวงพ่อแป๋วหรือหลวงพ่อแป๊ววัดดาวเรือง อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีครับ ปัจจุบันหลวงพ่อแป๊วท่านมรณภาพไปแล้ว แต่มาเล่าประวัติท่านให้คุณได้รับรู้รับทราบกัน พอสังเขปก่อนว่า หลวงพ่อแป๊ว หลวงพ่อแป๋วเนี่ยแหม บางคนก็เรียกแป๋ว หลวงพ่อแป๋ว บางคนก็เรียกแป๋ว อ้าวไม่เป็นไรละครับ หลวงพ่อแป๋ว หลวงพ่อแป๊วองค์เดียวกัน ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดดาวเรือง จังหวัดสิงห์บุรี ตำแหน่งทางสงฆ์ของท่านนี่ ท่านเป็นเจ้าคณะตำบล เป็นที่พระครูปัญญาวิมล เป็นเจ้าคณะตำบล แล้วก็เป็นพระอุปัชฌาจารย์ด้วยนะครับ เออ ท่านเก่ง เพราะว่าท่านบวชมานาน หลวงพ่อแป๊วเนี่ยนะ ท่านบวชตามประวัติเขาบอกว่าท่านบวชตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านบวชโดยมีพระราชสิงหมุนี นี่ พระราชสิงหมุนีท่านพระ ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระอุปัชฌาจารย์บวชให้ แล้วก็มีพระครูรัตนรัตนาทาน หรือว่าหลวงพ่อเยื้อน และพระมหาจำลองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อแป๊วเนี่ยท่านเรียนวิชา เรียนไสยเวทไสยศาสตร์ เรียนพุทธาคม ในสำนักเรียนของสายหลวงปู่ศรีวัดพระปาง ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง และเป็นพระอาจารย์ของปรมาจารย์หลวงพ่อกวยวัดบ้านแค เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อทองวัดพระปาง หลวงพ่อแป๊วก็ยังสืบสายวิชาโบราณ คือเรียนวิชาตำราโบราณผ่านทางหลวงพ่อทองวัดพระปางด้วย สายวิชาโบราณของหลวงพ่อทองวัดพระปางเนี่ย นอกจากจะเป็นสายวิชาของหลวงพ่อศรีแล้ว ก็ยังเป็นสายวิชาของหลวงพ่อใหญ่วัดละนามด้วยนะครับ ท่านเรียนวิชาในสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ผ่านทางหลวงพ่อกวย เออ แล้วก็ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเชนวัดสิงห์นี่หลวงพ่อเชนวัดสิงห์นี่เก่งมาก เก่งขนาดว่าทำตะกรุดล่อฟ้าเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งหลวงพ่อเชนวัดพระสิงห์เนี่ยท่านเป็นพระน่าจะเป็นยุคเดียวกับหลวงพ่อกวยก็ได้นะอ่อนแก่กว่ากันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับท่านมีวิชาอยู่วิชาหนึ่งเป็นวิชาทำตะกรุดตะกรุดของท่านเนี่ยเป็นตะกรุดโทนนะถ้าจำไม่ผิดตะกรุดโทนเนี่ยจะประสบเขาเรียกว่าท่านลงท่านปลุกเสกเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อฝนตกนะเอาตะกรุดโทนเนี่ยไปวางไว้ วางไว้บนหินก็ได้วางไว้ที่แคร่ไม้ก็ได้วางไว้กลางแจ้งล่อฟ้าให้ฟ้าผ่าฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่ตะกรุดโทนท่าน นะเป็นอันใช้ได้แต่ว่าตะกรุดโทนก็ไม่ได้ไหม้ไม่ได้อะไรนะตะกรุดก็อยู่อย่างนั้นเป็นอย่างนั้น เป็นวิชาตะกรุดล่อฟ้าที่ท่านทำตะกรุดแบบว่าล่อฟ้าฟ้าผงฟ้าผ่าไม่เป็นไรเนี่ย เพราะว่าในสมัยของท่านเนี่ยลูกศิษย์ส่วนใหญ่ทำอาชีพทำนาทำกสิกรรมทีนี้ทำนาทำไร่เนี่ยไปไถนากลางแดดกลางฝนบางทีเนี่ยแล้วสมัยนู้นนี่ไม่ได้มีบ้านช่องห้องหอเยอะนะครับที่นาก็เยอะเลยในสมัยนั้นชัยนาทเอ่ยอ่างทองเอ่ยสิงห์บุรีเอ่ยเป็นที่นาไม่ได้มีโรงงานไม่ได้มีหมู่บ้านจัดสรรไม่ได้มีบ้านคนเยอะแยะแบบเนี้ยลูกศิษย์ก็ไถนาหน้าฝนเนี่ยฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงหาที่หลบไม่มีก็จะต้องมีของของดีของวิเศษเนี่ยหลวงพ่อเชนท่านก็ทำตะกรุดเนี่ยตะกรุดแบบเนี้ยตะกรุดโทนแบบเนี้ย ทำมอบให้ลูกศิษย์การฟ้าผ่าว่าง่ายๆแล้วลองสรรพคุณดูว่าเนี่ยเรียกฟ้าล่อฟ้าให้มาผ่าตะกรุดไม่เป็นไรก็แปลว่าคนที่พกตะกรุดของท่านนะเป็นลูกศิษย์ท่านพกตะกรุดของท่านไปเนี่ยเกิดเคราะห์หามยามร้ายไปโดนฟ้าผ่าเข้าเนี่ยก็จะไม่เป็นไรเหมือนกันนี่ว่ากันอย่างนั้นหลวงพ่อเชนนี่เก่งแต่ว่า คนในสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักท่านนะทีนี้ผมจะเล่าเรื่องหลวงพ่อแป๊ววัดดาวเรืองต่อหลวงพ่อแป๊วท่านได้วิชาสำคัญจากหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเจ้าตำรับอักขระเลขยันต์ตำราครูแรงเนี่ยแหละครับวิชาสำคัญเป็นวิชาหนุมาน แล้วก็วิชาทำน้ำมนต์น้ำมนต์หลวงพ่อแป๊วเนี่ยเรียกว่าคือมีเกจิอาจารย์ที่เก่งอยู่สององค์นะในยุคปัจจุบันคือท่านมรณภาพแล้วทั้งคู่นะครับทั้งสององค์เนี่ยแต่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยทั้งคู่ได้วิชาน้ำมนต์จากหลวงพ่อกวยไปทั้งสององค์เลยคือหนึ่ง ท่านหลวงหลวงปู่พระวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ได้วิชาน้ำมนต์บาทเดียวคือน้ำมนต์หลวงพ่อพระเนี่ยบูชาครูบาทเดียว นะน้ำมนต์จะหนึ่งถังสองถังแล้วแต่หลวงพ่อพระท่านนะแต่บูชาครูบาทเดียวแล้วก็หลวงพ่อแป๊ววัดดาวเรืองก็ได้วิชาน้ำมนต์จากหลวงพ่อกวยทั้งสององค์นี่รดน้ำมนต์บอกได้เลยว่าพลิก จากตายมาเป็นได้เออพลิกชีวิตได้น้ำมนต์ของท่านเนี่ย ความเก่งกาจของตำราน้ำมนต์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงพ่อแป๊วนอกจากได้วิชาน้ำมนต์จากหลวงพ่อกวยก็ยังได้วิชาหนุมานด้วยแล้วผมเข้าใจว่าหลวงพ่อแป๊วเนี่ย เป็นศิษย์ที่หลวงพ่อกวยให้ความเมตตาพอสมควร สังเกตรู้ได้จากว่าตอนที่วัดดาวเรืองสร้างพระสมเด็จเป็นพระสมเด็จ ที่ส่วนใหญ่เป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นรูปดาวเนี่ยนะในปีหนึ่งห้าในปีก่อนหนึ่งห้าก็มีหลวงพ่อกวยท่านเมตตามาปลุกเสกให้ที่วัดดาวเรืองหลายครั้งหลายคราวด้วยกัน แล้วก็สมเด็จวัดดาวเรืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยที่เสกนอกวัดยิ่งไปกว่านั้นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับยังมีในสมัยนั้นนะยังมีแบ่งมีตกค้างที่วัดดาวเรืองเพื่อแจกจ่ายชาวบ้านที่วัดดาวเรืองอำเภอบางระจันสิงห์บุรีเนี่ยเยอะมากมายเลยก็แปลว่าหลวงพ่อแป๋วท่านต้องเป็นศิษย์ที่หลวงพ่อกวยให้ความรักให้ความเมตตาพอสมควร วัตถุมงคลเด่นของหลวงพ่อแป๋วที่ ผมนำมาให้ท่านชมในคลิปนี้ เป็นพระปกโพ หลวงพ่อแป๋วก็สร้างพระปกโพเอาไว้ด้วยกัน ในว่าเพื่อเป็นการสร้างเพื่อบูชาพระคุณอาจารย์ของท่าน พระปกโพของหลวงพ่อแป๋วเนี่ย รูปแบบสวยงาม ไม่ได้ใหญ่เหมือนปกโพของหลวงพ่อกวยนะครับแต่ว่า พิมพ์ทรงสวยงามก็เอารูปแบบมาจากปกโพเก้าใบของหลวงพ่อกวยเนี่ยแหละครับขนาดเท่ากับพระสมเด็จปกโพโดยทั่วไป มีสร้างอยู่ด้วยกันจำแนกไว้สองเนื้อหนึ่งเนื้อผงเนื้อผงก็จะมีผงใบลานออกสีดำหน่อยหนึ่งนะแล้วก็เนื้อผงพระพุทธคุณ ในเนื้อผงเนี่ยด้านหลังจะเป็นแม่พระธรณีลายเส้นสวยงามมากคุณพลิกดูได้เลยหลังเป็นแม่พระธรณีลายเส้นสวยลายเส้นคมกริบแล้วก็พุทธศิลป์อ่าไม่ใช่เทวศิลป์สวยงามแม่พระธรณีนี่เขียนด้วยลายเขียนเป็นลายไทยเนี่ยสวยงามถูกต้องได้สัดได้ส่วนเลยเป็นแม่พระธรณีบีบมวยผมนี่ว่าถึงเนื้อผงนะครับแล้วก็ที่หายากก็เป็นด้านหลังแม่ธรณีจะกลับกลับด้านอ่าที่จริงกลับด้านจากบนมาล่างเนี่ยเขาเรียกว่าเพชรกลับกลับด้านคือกลับร้ายกลายเป็นดีนี่อุปเทศของหลวงพ่อแป๊ววัดดาวเรือง ทีนี้ก็มีอีกเนื้อหนึ่ง เนื้อนี้เป็นเนื้อโลหะแต่ก็ไม่ใช่โลหะเพียวๆเป็นเนื้อโลหะที่เรียกได้ว่า เป็นหล่อเป็นหน้ากากโลหะ เพราะว่าท่านต้องการที่จะบรรจุผงวิเศษที่ของท่านเองและของครูบาอาจารย์ท่านอย่างเช่นผงหลวงพ่อเชนวัดพระสิงห์ผงหลวงพ่อกวยเนี่ยผงของวัดดาวเรืองเองก็เถอะที่เหลือจากการทำพระสมเด็จทำวัตถุมงคลในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรท่านต้องการที่จะบรรจุผงวิเศษก็เลยทำเป็นพระสมเด็จปกโพแบบ โลหะแต่ว่าเป็นหน้ากากทีนี้ก็ผสมสามารถที่จะผสมผง นะแล้วก็กดทับลงไปได้ด้านหน้าเป็นโลหะด้านหลังเป็นผงเอออันนี้แปลกแล้วก็สวยแล้วก็ ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้พุทธคุณครบถ้วนอ่าพุทธคุณครบถ้วน ตามเจตจำนงของหลวงพ่อแป๋วที่ว่าผงครูผงพระเก่าท่านมีเยอะก็เอามาผสมเอามาหลังเอามาอุดในพระปกโพ เก้าใบของท่าน พระปกโพเก้าใบที่เป็นเนื้อโลหะเป็นหน้ากากนะครับจำแนกไปอีกอ่าเป็นตะกรุด ตะกรุดนี่หลวงพ่อแป๋วก็ จานแล้วก็เสกอ่าทิ้งเอาไว้ตะกรุดห้าดอกก็มีตะกรุดเก้าดอกก็มีที่หายากหน่อยก็ตะกรุดสิบหกดอกก็มีโอ้โหดอกเล็กๆสิบหกดอก แทนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะแล้วก็มีที่ หายากเข้าไปอีกก็คือ ด้านหลังเป็น พระศิวลีหล่ออ่าฝังพระศิวลีหล่อเข้าไปอีกเนี่ยดูดิการสร้างพระการทำพระของหลวงพ่อแป๋วเนี่ยก็คล้ายๆกับกรรมวิธีของครูบาอาจารย์โบราณคือผสานน่ะผสานเนื้อผสานมวลสารแล้วก็นอกจากผงวิเศษที่เป็นผงพระเก่าแล้วนะครับก็จะมีเม็ด เม็ดโคดอ่าเขาเรียกว่าเม็ดโคดมีจีวรมีผสมแร่ผสมแร่โอ้โห เนื้อหาคุณเอ้ยเหมือนพระโบราณนะเหมือนพระโบราณจริงๆพระปกโพของหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรือง สร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่ปี หกหก แล้วอะ สิบสาม ปีใช่ไหม เอ่อประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้ว สิบสาม ปีตกมา สิบสาม ปีแล้วอะคุณคิดดูกันแล้วกันหลวงพ่อแป๋วท่านมรณภาพไปแล้วด้วย พระปกโพหลวงพ่อแป๋วเนี่ยท่านพูดเองว่าถ้าเอาของกูไปเทียบกับอาจารย์กูเนี่ยของกูก็ยังใช้ไม่ได้หรอกอ่าของฉันยังใช้ไม่ได้ถ้าเทียบกับพระปกโพของหลวงพ่อกวยแต่ถ้าลองเทียบกับพระปกโพของพระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันเนี่ย หลวงพ่อแป๋วท่านบอกว่าของของฉันเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแล้วก็พระนี้ร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยถ้านับถือจริงก็จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงนี่ท่านบอกว่าฉันก็ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยตอนเสกก็เชิญท่านมาเสกให้ไม่ทำให้เสียชื่อท่านซึ่งเป็นครูบาอาจารย์หรอกนี่เป็นไงพระปกโพหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองด้านหลังมวลสารนอกจากผงพระเก่าเป็นก็จะมีเม็ดแร่มีจีวรเสกมีตะกรุดห้าดอกเก้าดอกสิบหกดอกมีหลังอุดพระศิวลีแล้วที่เป็นเนื้อผง ผงใบลานออกสีดำหน่อย นะแล้วก็ผงพระพุทธคุณสีขาว ด้านหลังโอ้โหแม่พระธรณีเป็นลายเส้นสวยงามนี่ พระที่สร้างที่ทำตามกรรมวิธีโบราณพระสมเด็จปรกโพของหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองถ้านะถ้าคุณผู้ฟังฟังผมอยู่เนี่ยคุณมีเงินเป็นหลักแสนมีเงินเป็นหลักหลายแสนอ่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะง่ายๆเลยเป็นเศรษฐีนะเอาว่างั้นนะหาเช่าปกโพหลวงพ่อกวยเลยครับนี่ผมสนับสนุนแนะนำเลยเพราะตัวผมเองเนี่ย ก็มีปกโพหลวงพ่อกวยบูชาไม่ได้แขวนนะแค่บูชาแค่อาศัยพระพุทธคุณบูชาเช้าค่ำเนี่ยก็รู้เลยว่าร่มเย็นเป็นสุขรู้เลยว่าเออปกโพพระกวยเนี่ยนอกเรื่องหน่อยชนะมารคำว่าชนะมารเป็นยังไงรู้รู้เลยเออศัตรูมีไหมมี คนดีคนเด่นคนเก่งคนกล้าคนเราสมัยนี้มีคนไม่ชอบทั้งนั้นแหละครับนะศัตรูก็มีทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังเยอะแยะไปหมดศัตรูมีไหมมีทำอะไรเราได้ไหมไม่น่าจะได้ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้อกสั่นขวัญหายอะไรเลยนะเรียบเรียบเคียงเคียงแต่ทำอะไรเราไม่ได้เนี่ยชนะมารเหมือนที่โบราณเขาบอกว่าแล้วมันก็แพ้ภัยตัวเองไปเองนี่ถ้ามีเงินหลักแสนไม่เดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจเช่าปรกโพธิ์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามคุณจะเอาพิมพ์ไหนก็ได้นะจะเอาพิมพ์หลังแม่ธรณีก็ได้มีผ้าถุงลอยผ้าถุงจมแล้วแต่จะเอาพิมพ์หลังพศก็ได้นะพศจมก็มีพศลอยก็มีแล้วแต่คุณเลยจะเอาเนื้อไหนก็ได้ปรกโพธิ์พระกวยยุคหลังๆก็จะเป็นออกเนื้อผงน้ำมันก็มีหรือจะเอาเนื้อผงพุทธคุณเนื้อผงคล้ายๆแหวกม่านก็มีแล้วแต่คุณเลยแต่ถ้าบอกว่าเออเงินแสนก็ไม่มีหรือว่ามีแต่ไม่อยากเช่าเพราะว่าเก๊เยอะเหลือเกินของทำเลียนแบบเยอะเหลือเกินก็ต้องมาเช่าพระของลูกศิษย์ ทีนี้ปรกโพธิ์ผมเสนอให้นะ ในสายศิษย์ครูแรงหลวงพ่อกวยที่ผมรู้จัก ไว้เนื้อเชื่อใจเชียร์เชียร์จริงๆแนะนำสามครูบาอาจารย์เป็นศิษย์หลวงพ่อกวยทั้งสิ้น ถามว่าทำไมแนะนำสามองค์นี้เพราะว่ารู้จัก เพราะว่าคลุกคลีเพราะว่าสอบอย่าใช้คำว่าสอบทานเลยเพราะว่ารู้ว่าของจริงหนึ่ง หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้พระสมเด็จปรกโพธิ์ โอ้โหปรกโพธิ์พ่อพระไม่แพ้หลวงพ่อกวยในเรื่องในเรื่องราคาก็แล้วกันในเรื่องพระพุทธคุณก็อาจจะอ่ะลองลองพ่อกวยเอาง่ายๆปรกโพธิ์หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้สองปรกโพธิ์หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอสามปรกโพธิ์หลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองเลือกเอา สามองค์ใช่เป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็ สององค์มรณภาพแล้วด้วยอ่าหลวงพ่อพระหลวงพ่อแป๋วมรณภาพแล้วเหลือแต่พ่อเกาะ ปรกโพธิ์พ่อเกาะนี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับเดี๋ยววันหลังจะพูดให้ฟังเอาพูดให้ฟังนิดนึงก็ได้พระเครื่องหลวงพ่อกวยที่ปลุกเสกเอาไว้นะที่วัดท่าสมอเนี่ยผมพูดให้ฟังเลยก็ได้ว่าที่วัดท่าสมอหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มปลุกเสก หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญปลุกเสก แล้วก็ หลวงปู่โกะวัดลาดสาลี่ปลุกเสกหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โกงธนูปลุกเสก เป็นเชื้อชนวนก็มีเป็นผงก็มีเป็นพระเครื่องที่ พูดจริงๆว่าที่วัดท่าสมอเนี่ยพระเครื่องของครูบาอาจารย์ในยุคนั้นปลุกเสกเยอะมากในยุคนู้นนะยุคที่หลวงพ่อเกาะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่เนี่ยโหพระเครื่องปลุกที่ครูบาอาจารย์ระดับเทพเนี่ยปลุกเสกเยอะมากเลยดังนั้นหลวงพ่อเกาะท่านก็มีผงพุทธคุณผงพระเก่าเนี่ยเยอะอ้าวพูด นี่คลิปของหลวงพ่อแป๊วนะพูดถึงหลวงพ่อแป๊วก่อนหลวงพ่อแป๊ววัดดาวเรืองสิงห์บุรีเนี่ยเป็นพระซึ่งแน่นอนหลักฐานยืนยันแน่นอนถาวรว่าเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเชนวัดพระสิงห์แล้วก็หลวงพ่อแป๊วเนี่ยเสกแม่พระธรณีโอ้โห ขลังมาก บอกได้เลยว่าขลังมาก พระปกโพหลวงพ่อแป๋วก็เหมือนกัน ถ้าหาพระหลวงพ่อกวยไม่ได้ ปกโพพ่อกวยองค์เป็นแสน ปกโพหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้องค์เกือบแสนนะ องค์หลายหมื่นเลย ถามว่าทำไมรู้ รู้ดิ เพราะว่าลูกศิษย์หลวงพ่อกวยไปนับถือหลวงพ่อพระแทบจะทั้งนั้นเลยนะ ปกโพหลวงพ่อเกาะยังหลักพันยังพอหาได้ แล้วก็ปกโพหลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองนี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งสำนักที่ยังพอหามาเช่าบูชาเพื่อหวังพึ่งพุทธคุณทางด้านเมตตาทางด้านเจริญรุ่งเรืองได้อย่างสนิทใจที่สุดครับ อยากจะได้ทำอย่างไรอ้าวทนายชาติราชครู พอมีสะสมไว้บ้างนิดหน่อย คัดสวย คัดแท้ คัดเดิม คัดงามมาจากทางวัดเลยนะ อยากจะได้ก็ลองดูในคลิป ในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อให้ท่านติดต่อสอบถามได้โดยสะดวก คลิปนี้ก่อนจะจากผมขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจัง พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา ศัตรูบีทาวินาศสันติ ผมอาจารย์ชาติราชครู ลาไปก่อน สวัสดีครับ